เมนูวันนี้ค่ะลาบหอยแมงภู่ค่ะอร่อยแซ่บแน่นอนค่ะหอยแมงภู่นุ่มๆเลยค่ะข้าวกับน้ำลาบได้ดีด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมดูวิธีทำกันเลยค่ะมาตำน้ำลาบกันก่อนเลยค่ะใส่น้ำปลาลงไปตามด้วยน้ำมะนาวค่ะน้ำตาลด้วยค่ะข้าวคั่วค่ะดีปลีป่งเติมความเผ็ดโดยดีปลีซอยค่ะใส่กรอบแล้วก็กวนให้ละลายเลยค่ะพอทุกอย่างละลายดีแล้วเราก็เตรียมใส่ไก่สับลงไปค่ะวันนี้ใส่ไก่สับแตนหมูสับค่ะเนื้อไก่ชั้นนุ่มกว่าเนื้อหมูค่ะตามด้วยหมูยอค่ะหัวหอมซอยค่ะหอยแมงภู่ของเราเลยค่ะทุกอย่างเราเอาไปลวกก่อนนะคะตามด้วยมะเขือเทศนิดนึงตอนน้อมผักชีซอยค่ะใส่กรอบแล้วค่ะกวนเลยค่ะกวนให้เครื่องปรุงเข้ากันดีค่ะยั่วน้ำลายมากๆเลยค่ะต้องแซ่บแน่นอนค่ะพอเครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเรามาตักใส่จานชิมกันดีกว่าค่ะเด็กๆบ้านนี้ชอบกินค่ะแซ่บๆแบบนี้เมนูลาบเมนูยำจะตำบ่อยค่ะลาบหอยแมงภู่ของเราเสร็จแล้วค่ะมาชิมกันได้เลยค่ะอร่อยมากๆค่ะฝีมือกุ้งอบน้ำผึ้งค่ะ เมนูวันนี้ค่ะลาบเป็ดค่ะนุ่มๆเลยค่ะเนื้อเป็ดมีเหนียวสักนิดเลยค่ะกินร่อยมากเลยค่ะมาเตรียมตำกันดีกว่าค่ะเนื้อเป็ดสดๆเลยค่ะเพิ่งตำเมื่อกี้เลยค่ะเป็ดลูกเสือค่ะยังไม่แก่ทีค่ะเนื้อไม่เหนียวค่ะเราเนื้อเป็ดมาฝานเป็นชิ้นเล็กๆค่ะเนื้อแดงมากเลยค่ะเสร็จแล้วเราตั้งน้ำร้อนค่ะลวกเป็ดกันก่อนค่ะในน้ำร้อนใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะคนให้เกลือละลายแล้วเราก็ใส่เนื้อเป็ดลงไปเลยค่ะเนื้อเป็ดวันนี้ที่ใช้เป็นเนื้อเป็ดเทศค่ะเลี้ยงมาประมาณหกเดือนค่ะเนื้อยังไม่เหนียวเลยค่ะกินร่อยมากค่ะเราลวกพอเนื้อเป็ดสุกค่ะแล้วก็เอาขึ้นปักไก่ก่อนค่ะเตรียมทำน้ำลาบค่ะใส่ต้มนาวลงไปก่อนค่ะตามด้วยน้ำปลากับน้ำตาลค่ะชูรสนิดนึงค่ะพริกป่นค่ะข้าวคั่วค่ะใส่ทุกอย่างครบแล้วเราก็คั่วให้ละลายเลยค่ะพอน้ำลาบเราละลายดีแล้วก็ใส่เนื้อเป็ดตามลงไปเลยค่ะตามด้วยหัวหอมซอยค่ะ ดีปลีซอยค่ะ ดีปลีช่วยเพิ่มความเผ็ดค่ะผักกาดชุนซอยค่ะผักกลางเหยียกผักชีฝรั่งค่ะใส่ทุกอย่างครบแล้วเราก็ควรเลยค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ เมนูลาบเป็ดนานๆได้ทำที่ค่ะ ปกติจะได้กินลาบหมูกับลาบไก่มากกว่าค่ะ วันนี้โชคดีได้เป็ดสดๆมาด้วยค่ะ เมนูนี้เลยร่อยมากเลยค่ะคนเข้ากันดีเสร็จแล้วเรามาตักใส่จานชิมกันดีกว่าค่ะ เนื้อแดงมากเลยค่ะ นุ่มมากเลยค่ะลาบเป็ดของเราเสร็จแล้วค่ะ มาชิมกันได้เลยค่ะร่อยมากๆค่ะฝีมือกุ้งอบน้ำผึ้งค่ะ